ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พามาชมสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับ สัตว์เลี้ยงในสุ่มครับ อีกหนึ่งตัวครับ ไม่เจอกันนานตัวใหญ่ขึ้นเลย บ่เจอกันสักพักครับบ่รู้ว่าแกไปซ่อนตัวอยู่ตรงไหนนะครับ เพิ่งเจอนี่ครับ เพิ่งขึ้นมาให้เห็นนะครับมื้อนี้ บ่ นี่ครับ ตัวกินไก่ครับ ตัวหลักกินไก่ตัวนี้ ไก่หายไก่หายบ่ว่ามันไปไสได้ครับนี่ครับนี่นะครับ ตัวกินไก่ โอ้ใหญ่มากครับ บ่เห็นนานครับบ่เห็นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ แกก็อยู่ในน้ำนะครับบ่รู้ว่า อยู่แบบใดนะครับบ่ค่อยขึ้นมาให้เห็นนะครับ มื้อนี้ก็ เห็นแล้วครับนี่มื้อนี้เห็นแล้ว สำหรับสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเฝ้าไก่หรือตัวกินไก่ก็บ่รู้แล้วครับนี่ อืม น้ำมันแห้งนะครับ ช่วงเมื่อกี้น้ำแห้งครับ น้ำในบ่อแห้ง ไม่รู้ว่าแกหลบลี้อยู่ตรงไหนนะครับ ช่วงตอนนี้ฝนตกเลยมาประมาณมื้อสองมื้อที่ขึ้นหลังเมื่อกี้ฝนตกนะครับ มันก็มีน้ำมีหยังแหน่ขึ้นมาก็ ก็เลยปรากฏโตวครับมื้อนี้ครับ ใหญ่มากครับ นะครับพาชม สัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ